การประกาศเดินหน้าก่อสร้างกำแพงชายแดนของมาเลเซียตามแนวพรมแดนไทย ได้กลายเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองอย่างมาก ในภูมิภาคอาเซียน ไม่ใช่เพียงเพราะโครงสร้างกายภาพที่มหึมาที่จะเปลี่ยนโฉมพื้นที่ชายแดนหากแต่เป็นเพราะนัยสำคัญทางการเมืองความมั่นคงเศรษฐกิจ และความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศที่สลับซับซ้อนมานานนับศตวรรษเส้นพรมแดนที่ทอดยาวตัดผ่านภูเขา ป่าดิบและแม่น้ำสายเดียวที่มีชื่อแตกต่างกันตามฝั่งประเทศ ได้กลายเป็นพื้นที่แห่งการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม วิถีชีวิตตลาดชุมชน และการค้าข้ามแดนที่มีสีสัน แต่มันก็เป็นพื้นที่ ที่รัฐบาลมองเห็นความท้าทายด้านความมั่นคง ทั้งเรื่องการลักลอบขนยาเสพติด การค้าอาวุธ การลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย และกลุ่มอาชญากรรม ที่ใช้ช่องโหว่ตามธรรมชาติของภูมิประเทศ ในการเคลื่อนไหวการประกาศสร้างกำแพง จึงถูกวางอยู่บนกรอบเหตุผลว่าจำเป็นต่อการควบคุมชายแดนลดกิจกรรมผิดกฎหมาย และทำให้รัฐสามารถจัดระเบียบการเคลื่อนย้ายได้อย่างเข้มงวดขึ้นแต่ในอีกด้านหนึ่ง ความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้คือชายแดนไทย มาเลเซียไม่ได้มีเพียงเส้นแบ่งบนแผนที่หากแต่เป็นเส้นเลือดหลักของเศรษฐกิจท้องถิ่น ตลาดเช้าสองฝั่งที่ผู้คนเดิน ข้ามไปมาโดยแทบไม่รู้สึกว่ากำลังออกนอกประเทศการซื้อขายผักผลไม้สินค้าพื้นเมือง ไปจนถึงการท่องเที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับได้หล่อเลี้ยงผู้คนจำนวนมากการสร้างกำแพงที่มาพร้อมกับด่านตรวจเข้มงวดขึ้นย่อมหมายถึงความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ประชาชนในพื้นที่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นไปในทิศทางใดชาวบ้านบางส่วนอาจมองว่านี่เป็นการเพิ่มความปลอดภัยลดความหวาดกลัวต่อกลุ่มผิดกฎหมายแต่ก็มีอีกจำนวนไม่น้อยที่กังวลว่า ผนังคอนกรีตสูงใหญ่ จะตัดพวกเขาออกจากญาติพี่น้องเพื่อนฝั่งตรงข้ามแม้แต่ตลาดที่เคยช่วยให้มีรายได้ประจำวันความรู้ ห่อศึกของคำว่าชายแดนที่เป็นมิตร อาจถูกแทนที่ด้วยภาพจำของกำแพงแบ่งแยกแบบถาวรและเมื่อความเปลี่ยนแปลงเช่นนี้เกิดขึ้นในภูมิภาคที่ประชาคมอาเซียนส่งเสริมการเคลื่อนย้ายที่เสรีความสงสัยของผู้คนก็ยิ่งมีมากขึ้นว่าโครงการนี้แท้จริงแล้วมีเหตุผลเพียงเรื่องความมั่นคงหรือกำลังเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองที่หวังผลในเชิงภาพลักษณ์มากกว่าการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเพราะการจัดการอาชญากรรมนั้นต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างประเทศการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกับประชาชนและเจ้าหน้าที่ชายแดนทั้งสองฝั่งหากเพียงแต่สร้างกำแพงโดยใด มาแก้ปัญหาที่ระบบเงาของเศรษฐกิจชายแดนมันอาจจะเป็นการผลักคนดีให้กลายไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงมากกว่าเดิมขณะเดียวกันความสัมพันธ์กับไทยก็ถือเป็นปัจจัยสำคัญไทยและมาเลเซียต้องพึ่งพากันทั้งด้านการค้าการท่องเที่ยวและความร่วมมือด้านความมั่นคงโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ของไทยซึ่งมีความอ่อนไหวเชิงสังคมวัฒนธรรมการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมตามชายแดนแบบฉับพลันอาจส่งผลกระทบเชิงลึกต่อความไว้วางใจระหว่างรัฐบาลและอาจกลายเป็นวัสดุไฟให้เกิดความขัดแย้งหากไม่มีการประสานงานที่ดีพอในทุกระดับตั้งแต่ระดับรัฐมนตรีไปจนถึงกำนอ ท่านผู้ใหญ่บ้านริมพรมแดนทุกความคาดหวังทุกความกังวลทุกเสียงสะท้อนกำลังถูกจับตาเพราะกำแพงหนึ่งผืนอาจไม่ใช่แค่โครงสร้างปูนและเหล็กแต่เป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าสองประเทศกำลังเดินไปทางไหนจะเดินเข้าหากันด้วยสะพานทางเศรษฐกิจ หรือจะสร้างความห่างเหินด้วยกำแพงที่กั้นแม้แต่สายตาและเมื่อกำแพงก่อร่างขึ้นทีละช่วงผู้คนทั้งภูมิภาคก็กำลังตั้งคำถามว่านี่คือก้าวแรกสู่ความปลอดภัยที่มั่นคงยิ่งขึ้นหรือคือจุดเริ่มต้นของพรมแดนที่ถูกปิดกั้นโดยสมบูรณ์ในอนาคตซึ่งคำตอบยังไม่มีใครให้ได้ในตอนนี้จนกว่าผลลัพธ์จริงจะค่อยๆ การเดินหน้าสร้างกำแพงนั้นจึงไม่ใช่แค่เรื่องการเทคอนกรีตสูงขึ้นทีละชั้นหากเป็นการสร้างเส้นทางใหม่ ให้กับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับมาเลเซียและกับภูมิภาคอาเซียนทั้งมวลเพราะการมีพรมแดนคือการยอมรับความแตกต่างแต่กำแพงคือการสร้างช่องว่างระหว่างความสัมพันธ์แม้รัฐบาลมาเลเซียจะยืนยันว่ากำแพงนี้เกิดขึ้นเพื่อความปลอดภัยของประชาชนการควบคุมอาชญากรรมและการบริหารแรงงานข้ามแดนแต่หลายฝ่ายก็อดตั้งคำถามไม่ได้ว่ามาตรการด้านความมั่นคงเช่นนี้จะส่งผลอย่างไรกับผู้คนที่เคยมีชีวิตเชื่อมโยงกันมาตลอดอย่างไร้รอยต่อทั้ง ร้านค้าเล็กโรงแรมริมแม่น้ำพ่อค้าแม่ค้าที่ข้ามฝั่งไปขายของตอนเช้า และกลับบ้านตอนเย็นนักท่องเที่ยวที่คุ้นเคยกับการเดินทางแบบง่ายๆและครอบครัวที่มีสายใยทางสายเลือดแต่กลับอยู่คนละฝั่งกำแพงในขณะเดียวกันภาพของกำแพงก็ส่งสัญญาณไปทั่วทั้งอาเซียนว่าการเคลื่อนย้ายเสรีของผู้คนซึ่งเป็นหลักการสำคัญของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอาจไม่ได้เปิดกว้างเหมือนที่ถูกวาดฝันไว้ในอดีตหากประเทศหนึ่งเริ่มใช้แนวคิดปิดเพื่อป้องกันแทนเปิดเพื่อพัฒนาประเทศอื่นอาจเดินตามรอยทำให้ภูมิภาคแห่งความร่วมมือนี้ค่อยๆกลายเป็นภูมิภาคแห่งการแบ่งแยกอย่างเงียบเชียบขณะเดียวกันการเมืองภายในมาเลเซียเองก็อาจเป็นตัวแปรสำคัญเพราะการสร้างกำแพงเป็นสัญลักษณ์จับต้องได้ของคำว่าปกป้องแผ่นดินที่สามารถใช้เป็นเครื่องมือสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชนในช่วงเวลาที่รัฐบาลเผชิญแรงกดดันจากทุกด้านไม่ว่าจะด้านเศรษฐกิจหรือเสียงวิจารณ์จากฝ่ายตรงข้ามและหากความสำเร็จของโครงการนี้ถูกนำไปขยายผลทางการเมืองมากกว่าผลประโยชน์ของประชาชนริมชายแดนความรู้สึกของคนที่อยู่ในพื้นที่ก็อาจกลายเป็นความขัดแย้งเชิงอารมณ์ที่สั่งสม และพร้อมจะปะทุทุกเมื่อขณะที่ไทย เองก็ต้องไตร่ตรองว่าการตอบสนองต่อโครงการนี้จะคงความสัมพันธ์อันดีในระดับรัฐต่อรัฐได้มากน้อยเพียงใด โดยต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชนภาคใต้ที่มีความสัมพันธ์กับมาเลเซียอย่างลึกซึ้งทางวัฒนธรรมภาษาและศาสนาหากมีความเข้าใจผิด หรือการสื่อสารที่ไม่รอบคอบระหว่างรัฐบาลทั้งสองประเทศ ก็อาจทำให้กำแพงที่สร้างขึ้นด้วยเหตุผลด้านความมั่นคงกลายเป็นกำแพงแห่งความไม่ไว้วางใจที่ยากจะแก้ไขในอนาคตในขณะที่ความท้าทายของโลกปัจจุบันเรียกร้องให้ประเทศต่างๆร่วมมือกันมากขึ้นไม่ว่าจะเพื่อสกัดกั้นเครือข่ายอาชญากรรมที่ไร้ พรมแดนหรือเพื่อกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจที่จำเป็นต่อชีวิตผู้คน ดังนั้นความสำเร็จของกำแพงนี้จึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสูงความยาว หรือความแข็งแกร่งของโครงสร้างแต่อยู่ที่ว่ามันสามารถรักษาความสมดุลระหว่างการป้องกันประเทศ และการเปิดพื้นที่เพื่อความรุ่งเรืองของประชาชน ได้มากน้อยเพียงใด และในวันที่กำแพงเสร็จสมบูรณ์ผู้คนจะรู้สึกปลอดภัยขึ้นจริง หรือเพียงแค่ถูกห้อมล้อมด้วยความหวาดระแวงและท้ายที่สุดกำแพงนี้จะถูกจดจำว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นความร่วมมือที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือเป็นอนุสรณ์แห่งการแบ่งแยกยุคใหม่ของสองประเทศพี่น้องที่เคยก้าวเดินเคียงข้างกันมาตลอดประวัติศาสตร์ เมื่อกำแพงเริ่มก่อสร้างทีละช่วงชาวบ้านตามแนวชายแดนทั้งสองฝั่ง ก็เริ่มพูดคุยกันถึงความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นหลายคนตั้งคำถามว่าความเจริญที่เคยเข้าถึงกันง่ายๆ จะยังคงอยู่ต่อไปหรือไม่ร้านค้าเล็กๆ ที่อยู่ริมเส้นทางข้ามแดนอาจต้องเผชิญกับการลดลงของลูกค้าขณะที่ที่พักและสถานบริการที่เคยรองรับนักท่องเที่ยว ซึ่งเดินทางข้ามฝั่งอย่างสะดวกก็อาจต้องปรับตัวครั้งใหญ่ และแม้รัฐบาลจะบอกว่านี่คือการแก้ปัญหายาเสพติดและอาชญากรรมแต่ผู้คนในพื้นที่กลับเข้าใจดีว่าการค้าแบบไม่เป็นทางการที่เกิดขึ้นทุกวัน เช่น การแลกเปลี่ยนสินค้าเกษตรพื้นบ้าน การส่งเสบียงเล็กๆ ให้ญาติฝั่งตรงข้าม หรือแม้แต่การเดินทางไปรักษาพยาบาล ด้านที่สะดวกกว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่หายไปอาจทำให้ต้นทุนชีวิตสูงขึ้นอย่างเลี่ยงไม่ได้บางคนกังวลว่ากำแพงนี้จะทำให้คนดีตกอยู่ในสภาพลำบากมากขึ้น ขณะที่ผู้กระทำผิดจริงกลับอาจหาวิธีใหม่ที่ซับซ้อนกว่าเดิมในการเลี่ยงการตรวจจับเพราะเมื่อมีการปิดเส้นทางอย่างเป็นทางการการลักลอบก็ยิ่งย้ายตัวเองไปสู่โลกมืดที่ตรวจสอบยากกว่า หาเดิมและหากไม่เพิ่มความร่วมมือข่าวกรอง หรือการสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจควบคู่กันความปลอดภัยที่รัฐหวังจะได้อาจกลายเป็นภาพลวงตาในอีกด้านหนึ่งปัญหาความเหลื่อมล้ำก็อาจชัดเจนขึ้นเมื่อบางกลุ่มที่เคยได้ประโยชน์จากการค้าข้ามพรมแดนต้องสูญเสียรายได้ขณะที่ผู้ประกอบการรายใหญ่ที่มีทุนและการเชื่อมโยงกับระบบศุลกากรแบบทางการอาจกลับได้รับประโยชน์เพิ่มขึ้นแทน ชุมชนจำนวนมากเริ่มตั้งคำถามว่าพวกเขาจะมีส่วนร่วมในกระบวนการวางแผนหรือไม่หรือจะเป็นเพียงผู้รับผลลัพธ์โดยไม่มีสิทธิ์ออกเสียงใดๆเลยและเมื่อมองในแง่วัฒนธรรมการเดินทางไปมาระหว่างฝั่งไทยที่พูดภาษามาลายูถิ่นและฝั่งมาเลเซียที่มีความใกล้ชิดทางศาสนาอาจค่อยๆห่างเหินจากกันทั้งที่ก่อนหน้านี้พวกเขาใช้ภาษาเดียวกันสวดมนต์แบบเดียวกันและเฉลิมฉลองเทศกาลด้วยกันโดยไม่รู้สึกถึงเส้นแบ่งประเทศความสัมพันธ์ระดับประชาชนที่เคยแน่นแฟ้นจากความเป็นพี่น้องอาจถูกแทนที่ด้วยความระแวงและความไม่เข้าใจกันซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากกว่ากำแพงสูงใดๆที่ตาเรามองเห็นเพราะมันคือกำแพงในใจที่หากถูกสร้างขึ้นแล้วอาจยากจะรื้อทิ้งและในขณะที่ผู้นำทั้งสองประเทศพยายามรักษาภาพลักษณ์และประโยชน์ของชาติตนเองความคาดหวังของประชาชนในพื้นที่ที่ต้องการการพัฒนาอย่างยั่งยืนการค้าขายที่โปร่งใสการเดินทางที่ปลอดภัยและความสัมพันธ์ที่เป็นมิตรกลับกลายเป็นเสียงที่เบาลงเรื่อยๆจนแทบไม่ถูกได้ยินในเวทีการเมืองระดับชาติท้ายที่สุดเมื่อกำแพงเสร็จสมบูรณ์ความสำเร็จของมันจะถูกวัดไม่ใช่ด้วยการบอกว่ามันกันอะไรออกไปได้บ้าง แต่ควรบอกได้ว่ามันยังทำให้ผู้คนสองฝั่งสามารถเชื่อมโยงกันไว้ได้อย่างไรในโลกที่การปิดประเทศยิ่งเป็นไปไม่ได้และความร่วมมือคือคำตอบของความมั่นคงอย่างแท้จริงโดยที่กำแพงนี้ควรเป็นเอ เพียงเครื่องมือหนึ่งเท่านั้นไม่ใช่จุดจบของความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ที่แบ่งเพียงเส้นแดนแต่ไม่เคยแบ่งหัวใจที่ผูกพันกันมานานเมื่อความคิดเรื่องกำแพงเริ่มเป็นรูปธรรมมากขึ้น ความสนใจของประชาคมอาเซียนและผู้สังเกตการณ์นานาชาติ ก็เริ่มจับจ้องมายังทิศทางของความสัมพันธ์ไทย มาเลเซียในยุคที่ภัยคุกคามไร้พรมแดนกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว ทั้งการค้ายาเสพติดข้ามชาติเครือข่ายลักลอบขนแรงงานผิดกฎหมายรวม ถึงเทคโนโลยีที่อาชญากร ใช้เพื่อหลบเลี่ยงการตรวจสอบแม้กำแพงอาจช่วยชะลอปัญหาบางอย่างแต่โลกยุคใหม่กำลังบอกเราว่าการแก้ ปัญหาความมั่นคงไม่อาจพึ่งพาโครงสร้างทางกายภาพเพียงอย่างเดียวได้เพราะการคุกคามที่ร้ายแรงที่สุดมักไม่ใช่สิ่งที่สามารถมองเห็นหรือวัดได้ด้วยความสูงของกำแพงหากแต่เป็นความไม่ไว้วางใจระหว่างประเทศที่ค่อยๆก่อตัวขึ้น โดยที่ประชาชนไม่รู้ตัวหากการสร้างกำแพงถูกตีความว่าเป็นการปิดกั้นแทนความร่วมมือก็อาจทำให้ความสัมพันธ์ที่เคยแน่นแฟ้นต้องสั่นคลอน และอาจสร้างผลกระทบต่อยุทธศาสตร์ความมั่นคงในภูมิภาค ซึ่งกำลังเผชิญสภาพแวดล้อม ทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ซับซ้อนไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันของมหาอำนาจการช่วงชิงอิทธิพลในช่องแคบมะละกาหรือการเพิ่มขึ้นของปัญหาความมั่นคงทางพลังงาน และท่องเที่ยวชายฝั่งทะเลอันดามัน ในบริบทนี้ไทย และมาเลเซียควรจะเสริมความร่วมมือด้านข่าวกรองเทคโนโลยีลาดตระเวนร่วม และการพัฒนาเส้นทางเศรษฐกิจที่ช่วยลดแรงผลักทางสังคม ที่นำไปสู่การลักลอบแต่หากจุดสนใจกลับไปอยู่ที่การสร้างกำแพงทางการเมือง มากกว่า สะพานทางความร่วมมือ ภาพในระยะยาวอาจเต็มไปด้วยผลลัพธ์ที่ไม่มีใครต้องการขณะเดียวกันด้านเศรษฐกิจ ระดับมหภาคก็กำลังเปลี่ยนอย่างรวดเร็วเขตเศรษฐกิจชายแดนอาจต้องถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด หากกำแพงทำให้การค้าปลัก นี่ก็ท้องถิ่นหดตัวลงอย่างชัดเจน ภาครัฐจำเป็นต้องเร่งหาทางออกให้ผู้คนเหล่านี้ผ่านรูปแบบการค้าสมัยใหม่ เช่น ศูนย์โลจิสติกส์ร่วมหรือระบบศุลกากรที่คล่องตัวขึ้น เพื่อไม่ให้ช่องทางทางการกลายเป็นอุปสรรคเสียเองตรงกันข้าม หากไม่ปรับนโยบายให้เท่าทันระบบเศรษฐกิจในเงามืดจะแข็งแรงขึ้น และกำแพงที่หวังจะควบคุมปัญหาจะกลายเป็นตัวเร่งให้เครือข่ายอาชญากรรมพัฒนาได้รวดเร็วกว่าเดิม ส่วนในมิติของความเป็นมนุษย์ทุกครั้งที่กำแพงกั้นผู้คนออกจากกันมันก็กำลังกั้นโอกาสในการสร้างความเข้าใจร่วมกันด้วยเช่นกันเด็กที่เติบโตขึ้น มาหลังสร้างกำแพงอาจไม่มีประสบการณ์การพบปะกับผู้คนฝั่งตรงข้ามเหมือนรุ่นพ่อแม่นั่นหมายถึงโอกาสที่ความเข้าใจและการยอมรับอัตลักษณ์ที่แตกต่างอาจลดลงทุกปีจนกระทั่งเส้นแบ่งเขตแดนที่ครั้งหนึ่ง เคยมีเพียงบนแผนที่กลายเป็นเส้นที่มีอยู่ในหัวใจของผู้คนแทน และนั่นคือความเสี่ยงระยะยาวที่สุดที่เงินจำนวนเท่าใดก็แก้ไม่ได้หากทั้งสองประเทศไม่ร่วมกันออกแบบ พื้นที่เชื่อมต่อ เช่น เขตเศรษฐกิจ ร่วมด่านความร่วมมือแบบ One Stop Service หรือศูนย์วัฒนธรรมสองฝั่งที่ช่วยให้การพบปะยังคงดำเนินต่อไป เมื่อนั้นกำแพงอาจกลายเป็น สัญลักษณ์ของการเริ่มต้นยุคแห่งการห่างเหิน ในทางกลับกันหากไทย และมาเลเซีย ใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาความร่วมมือให้ลึกซึ้ง และทันสมัยกว่าเดิมกำแพงอาจเป็นเพียงเครื่องมือที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านความมั่นคงในขณะที่หัวใจของความสัมพันธ์ยังคงเปิดกว้างอย่างแข็งแรงและมั่นคง ท้ายที่สุดแล้วคำถามสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่ากำแพงสูงแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าสะพานระหว่างมนุษย์ยังอยู่หรือไม่ เพราะเส้นทางไปสู่สันติภาพและความรุ่งเรืองในภูมิภาคนี้ไม่ได้ถูกตัดสินโดยปูนและเหล็กที่ยึดติดบนพื้นดินแต่อยู่ที่ความไว้วางใจซึ่งยึด เหนี่ยวผู้คนทั้งสองประเทศไว้ด้วยกันมาตลอด และเมื่อกาลเวลาผ่านไปผลงานชิ้นนี้จะถูกประเมินไม่ใช่จากการป้องกันสิ่งใดออกไปแต่จากการรักษาสิ่ง ที่มีค่าที่สุดไว้ได้หรือไม่นั่นคือความสัมพันธ์ของมนุษย์ที่ไม่เคยมีพรมแดนแบ่งจากกันจริงๆ